วิธีดึงไอเทมง่ายๆนะฮะ กับ mod ตัวนี้ มาจาก Structure Plus หรือว่า เป็น HGPlus นะครับ ถ้าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์อยู่ แล้วเจอไอคอนรูปเมฆอะไรแบบนี้ด้านบนนะครับ ก็ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา craft ปืนเป็นตัวอย่างนะครับ แต่เราไม่มีทรัพยากรในตัว นะ จะ craft ปืนของ Primal ในโต๊ะ Smithy Primal อืม ผมจะ craft ปืนตัวนี้นะครับ Primal Fabricated Sniper Rifle ตัวนี้ จึงอุปกรณ์ซ้ายซีเมนต์สองร้อย Ingot ร้อย Obsidian สิบ อ่าผมไม่มีของในตัว แต่ว่าของอ่ะมันมีอยู่ในรอบๆเรานะครับ มันมีในโต๊ะอื่น ซึ่งเราไม่มันก็จะกระจายกันเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เจ้าตัว mod เนี่ยก็จะทำการดึง ของ นะครับ จาก ที่ไหนก็ได้นะ ที่เป็นทั้งในสัตว์ทั้งใน สิ่งก่อสร้าง มาให้เรานะครับ วิธีใช้ก็คือเราเปิดเมนูมาเราเจอไอ้รูปเมฆตรงนี้ใช่ไหมครับเรากดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ทีนี้เราก็ติ๊กช่องว่างเพื่อค้นหานะผมจะเอาซีเมนต์ก่อนนะครับ พิมพ์ไปครับ อ่าพิมพ์พิมพ์ C พิมพ์แค่นิดเดียวนะครับมันก็ขึ้นมาให้ละ แล้วก็ติ๊กนะครับ มันก็จะบอกว่า ซีเมนต์ทั้งหมดมีจำนวนเท่าไหร่แล้วอยู่ในในสิ่งก่อสร้างไหนบ้างนะครับ อย่างถ้าสมมติว่าเราจะเอาทั้งหมดเลยนะครับ อย่างถ้าอยู่ใน Eternal Workbench ตัวนี้ มี ห้าพัน กว่า แล้วก็ติ๊กคำว่า all แล้วก็กดคำว่า pool นะครับ ปึ๊บ อ่าซีเมนต์ก็จะเข้ามาที่เข้ามาอยู่ในที่ตัวเราแล้วนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะแล้วก็ ลากไปใส่นะครับ ต่อไปเป็น ingot ingot คือเหล็ก กดมาตรงนี้ ก็ พิมพ์ไปครับ ingot อ่าเป็น metal ingot นะครับ metal ingot อยู่ในสิ่งก่อสร้างสามสิ่งนี้ แต่เพื่อไม่ให้น้ำหนักผมเยอะเกิน ผมจะไม่กดคำว่า all นะครับ อ่าทีนี้เราจะ ตั้ง ตั้งจำนวนเข้าไปเองนะครับ อย่างตัวนี้อยู่ใน Composite Crafting Composite Crafting มีอยู่ สองพัน กว่า ผมจะเอามาสัก หนึ่งพัน แล้วกันครับ แล้วก็พิมพ์ตัวเลข หนึ่งพัน ตรงนี้ นะครับ มันก็จะดึงออกมาจาก สองพัน ของตัวนี้นะครับ แล้วก็มากดคำว่า pool ครับ จำนวนมา มันก็จะมาแค่ หนึ่งพัน นะฮะ อ่า แล้วก็ลากเข้าไป ถ้าใครจำได้เราก็สามารถดึงทีเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องดึงทีละอันแบบผมนะฮะอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉย อันนี้ก็จะมี Obsidian Organic Polymer Polymer แบบแข็ง แล้วก็เป็น sap นะครับ อ่าละผมก็จะจำประมาณนี้ แล้วก็มาโหลดเลยนะครับ อ่า Obsidian ใช้แค่สิบ อันนี้เอา ห้าร้อย พอ ดึงมา Polymer อ่า Polymer เจอทั้งสองครับ Organic อันนี้ ห้าร้อย ก็ดึงมาเลย ดึงมาเลย แล้วก็ sap sap ยางไม้ แปดร้อย กว่า ติ๊กถูก ดึงมาหมดเลยครับ กดตัว T transfer ไป อ่า ของครบ โอ้ค่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้คือ craft ได้ทั้งธนูแล้วก็ปืนเลยนะครับ ผมจะ craft ปืนก่อนนะครับ กด E ไป อ่า ก็ยังมีเหลือๆให้ครับธนูนะครับ Compound Bow ครับธนูไปนะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะโยกย้ายสิ่งของหรือว่า craft ของได้ง่ายขึ้นนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหาว่ามันอยู่โต๊ะไหนโต๊ะไหนนะครับ ก็วิธีนี้ถือว่าเป็น mod ที่ดี ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับผม ส่วนระยะนะครับ เราไม่สามารถที่จะดึงมันแบบไกลมากๆได้นะครับ ระยะก็จะก็จะต้องอยู่ในประมาณบ้านของเราประมาณหนึ่งนะครับผมผมจะผมจะลองมาอยู่ตรงนี้ดู เทียบให้ดูว่าจะดึงได้ไหมมานี้ ลองเอา stone อ่า ไม่ขึ้นครับ ไม่ได้ เรา ingot ingot ต้องมีแน่ ไม่ได้นะครับ ไกลเกินนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีระยะของมันนะระยะรอบๆตัวเรา หรือว่าภายในบ้าน ผมจะลองประมาณนี้ Ingot Scrap อ่า เห็นไหมครับผม ระยะรอบๆตัวบ้านเรานะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ